สวัสดีครับพบกับเพจบัตจอมแลนนะคะวันนี้ พี่แฟรงค์พาน้องมาทำอะไร
เล่นสระว่ายน้ำ
เล่นสระว่ายน้ำหมูน้องกำลัง ปีนป่ายมา แล้วก็จะสไลเดอร์ใช่ไหมลูก อ่าใช่อ่า บัตเตอร์จะสไลเดอร์แล้วนะอย่าไปจับลูกอย่าไปจับน้ำกอดอกนะ อ่าพ่อรอรับนะ อ่าหนึ่งเอามือขึ้นเอามือขึ้นหนึ่งสองสามไปแล้วนะเอาคือขึ้นเอามือขึ้น ว้าย ฮะ ต้องเอามือกอดอกอะไม่งั้นอะเจ้าอีกไหม เมื่อกี้จมไหม อ๋อเหรอ เอาเอาเอาพี่เต้นพี่เต้น โอ้ วันนี้มีเพื่อนมาเล่นเพื่อนเพื่อนมาเล่นสระน้ำเต็มเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สระน้ำที่โรงแรมลองบีชชะอำนะคะ อ่ะพี่แฟงแกล้งน้องหน่อยพี่แฟงแกล้งน้องหน่อย อ้าย ตูม ตูมมาเร็ว ไม่งั้นโดนแกล้งนะถ้ามาช้า เร็วโอ้โหโอ้โหเก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้วเห็นไหม รอบแรกไม่กล้าอาจจะมือแม่ค่ะ โอเค โอเค น้องบัสต้องจับมือกุมมือตัวเองไว้กุมมือตัวเองไว้เอามือ อ่ะอ่ะหนึ่ง เอามือจับมือตัวเองไว้จับมือกันประสานมือกันอ่ะหนึ่ง เอาอย่าทำอย่างนั้นกอดอก อ่ะหนึ่งสองสามไปแล้ว <laughs> กินน้ำเธอกินน้ำ <coughs> มันไม่ยอมกอดอกอ่ะ เจ้าอีกโอ้โห มาเร็วมาเร็ว อุ้ยยุงที่ไหนกัดแล้วเนี่ยเอามาเลยมาเลยมีเด็กแกล้งมีเด็กแกล้ง โอ้มีคนแกล้งน้องมีคนแกล้งน้องอู้มีคนแกล้งน้อง อู้มีคนแกล้งน้องมีคนแกล้งน้อง เอาเร็ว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  อุปสรรคอุปสรรคโอ้มีมีโอ้ด้วยนะ อ๋ออาจับมือแม่ไว้จับมือแม่ไว้ ต้องบัสเวลาเวลาหนูลงอ่ะหนูต้องกุมมือไว้อย่างนี้จับมือไว้อย่างนี้จับมือสองมือไว้อย่างนี้สองมือจับมือ เออไปไป ไป อ่ะหนึ่งแม่ปล่อยแล้วนะหนึ่งสองสามไป ไปแล้วสวยงาม โอ้เอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อย อ๋อ ลองบิชอัมนะครับ เอาโคงเคงโคงเคงโคงเคง เอาไตแล้ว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  ไตแล้วไตแล้วเอาพี่แป้งอย่าแกล้งน้องพี่แป้งอย่าแกล้งน้องพี่แป้งอย่าแกล้งน้อง เอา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  ตูม มา เคเค เอาอีกเหรอพอแล้วมั้งแม่ว่า ไม่พอ อ่ะไปกำไม้แม่ต้องจับไว้ก่อนนั่งลงดีๆก่อนนะแม่จะปล่อยเอากำมือกำมือหนึ่งนอนลงนอนลงนิดนึงนอนลงกำมือกำมือหนึ่งสองสามไป สวยงามตู พอแล้ว เอาอีกหน่อยดูเอาอีกหน่อย ว่าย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 โอ้โห โอเค จบคลิปนี้นะคะขอบคุณที่ติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องบัตเตอร์ด้วยนะอ่ะบัตเตอร์มา bye bye ก่อน bye bye สนุกไหมลูก ไหนให้มาดีๆมาดีๆรีวิวก่อนสนุกไหม เล่นสไลเดอร์สนุกเหรอสนุกมากไหม อ่ะ bye bye คลิปก่อน bye bye คลิปให้แม่ก่อน โอเค